สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับ มื้อนี้เซลกามีโอกาสได้เข้ามา อำเภอเมืองนะครับสาขาเมืองศรีสะเกษ มาเห็น <laughs> มาเห็นรถคันที่เซลกาเทิร์นมานะครับกับเซลอุ่มครับมื้อนั้นที่ว่าเทิร์นเอารถคีบอ้อยนะครับของคุณพ่อสมบูรณ์ เอ็ม ห้าพันเราครับ ขายเลยได้ครับนี่จองแล้วอาจารย์ เพิ่นติดไปจองแล้วนะครับ เอ็ม ห้าพันไปแล้วแล้วแกอีกคันหนึ่งที่เซลกาเทิร์นของ พี่ธิดารัตน์มานะครับจากศรีนรงค์สุรินทร์นี่ก็จองแล้วนะครับ ขายไว้แฮง <laughs> นะครับ เพิ่น เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับรถมือสองที่เพิ่นสต็อกเพิ่นเทิร์นมานะครับโอ้ย ลายจอดเป็นกองทัพเลยนะครับพุ่นทั้งพุ่นเสี่ยวอุ่มกำลังเลือกเอาอยู่เพิ่นสิเอาคันใดบุล่ะ นะครับอยู่เมืองศรีสะเกษนะครับ รถเกี่ยวก็มี บูบูนะครับทั้งนี้ พุ่นโอ้ย สี่ศูนย์หนึ่งแปดตัวนี้ ยันมาก็มี นะครับผุนหลาย สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถมือสองนะครับ หรืออยากเทิร์นนะครับรถมือสองก็มาเลือกเอา <laughs> จากรถเขียวจากรถแทรกเตอร์นะครับโอ้หลาย กำลังบิวก็มีนะครับอยู่ในโรงซ่อมพุ่น บิวก็คือเก็บรอยรั่วเฮ็ดสีเฮ็ดหยังให้ใหม่นะครับ พวกที่บิวแล้วก็มีนะครับนี่จังสี่ก็ยังมีนะครับ <laughs> เอาคือบ่มีเครื่องคันนี้ คันนี้บ่มีเครื่องนี่นี่ แม่นบ่ เออบ่มีเครื่องเครื่องไปไส <laughs> เครื่องเสียมาได้จังใดวะ โอ้ขายแบบสภาพนี้เลยบ่ แม่นบ่เอาขึ้นเทรลเลอร์แนวใดวะ เครื่องบ่มีไหม โอ้ผุนเครื่องยุ่งเครื่องพุ่นโอ้ย หางเฮ้ย โอ้รุ่นใดวะนี่วะว่างไว้สูงแท้ ยกขึ้นไปยังไดคือยกได้เนาะ โอ้รถอีหยังอะแนวนี้ยี่ห้อหยัง ครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่ง ได้แล้วไอ้เลือกเอาคันใด ยังยังพันเห็น คันจอดข้างหน้า
คันนี้ก็ได้
ฮะใกล้ๆนี่วะ
เออนี่คันนี้
โอ้ย
สองพัน
สองพัน
เอาอยู่สองพัน
สองพันมาเซลอุ้มวะ พร้อมเฮ็ดสีเลยครับนี่เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วได้สีนี้
สองสองแสน
เป็นสองแสนสองพันวะโอ้ยจัง แต่ว่าเครื่องมัน โอ้เครื่องก็บ่ปานใดเว้ย โอ้หลายแฮงนะครับรถ เจ็ดสิบตัวไอ้นี่คือบ่เอาเจ็ดสิบนี่ นี่เอาเจ็ดสิบคันนี้นี่ ห้าพันมั่งคันนี้ อบตน้องห่างนี่ น้องห่างน้องห่าง หกสิบ ยัง มาได้เด้งแจ้งเตือน
เพิ่นเลย
โอ้เออวะบ่รถบ่รถรถบ่สมบูรณ์อยู่ฝั่งนี้รถสมบูรณ์แล้วอยู่ฝั่งพุ่น เพิ่นมีสองฝั่ง รถอันนี้พุ่น รถแปดพันแปดก็ยังมี อ่ะ นะครับ เดี๋ยวจังพอกันไหมนะครับ คลิปหน้าคลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับมาเลือกมาชมเอานะครับบ่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าหลายอยู่ในโรงซ่อมกับแบบหลายไมโครก็ยังมี ครับเอา พอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ